อันนี้ก็จะเป็นประตูที่เราก็จะเปิดเข้าไปใน โรงเรือนของเรานะคะเพื่อนๆปึ๊บนี่โรงเรือนของเรานั่นเอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมว่ามันมีอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ ตามกันมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพามาชมสวนบอนสี En Joy และไม้ด่างนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาชมโซนนี้ทั้งโซนนะคะ โซนนี้ทั้งโซนว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่อันนี้เป็นภาพรวมเลยนะคะ ก็จะมีฝั่งนี้ก็จะมีพวก เศรษฐีใหม่แล้วก็มีข้างๆนะคะ จะมีต้นอีพีด่างขาว มีใบมะกอกด้วยนะคะ นี่แล้วก็จะมีพวกไม้น้ำนะคะ แล้วก็จะมีพวกผู้ด่างนะคะ มันเลื้อย มีบางต้นที่มันไม่งามก็เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีหนอนมากินนะคะ แล้วก็เราก็จะปลูก ต้นกล้วยแซมแซมลงไปด้วยนะคะ นี่แล้วแต่ว่าเราใส่กระถางไว้ นะคะ ก็มีกล้วยหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีไม้น้ำที่เราปลูกไว้ พวก ฟิโลนะคะ แล้วก็จะมีตรงชั้นเนี่ย ตรงชั้นเราก็จะปลูก พวกบอนสีไว้นะคะ นี่ ตรงชั้นแล้วก็ปลูกบอนสีไว้เต็มเลยนะคะ แล้วก็จะมีข้างล่างเนี่ย แล้วก็เราก็จะใส่กระถาง ใส่กระถางเพาะไว้นะคะ นี่ ข้างล่างเราก็ใส่กระถางเพาะไว้ นี่ เรามีทุกจุดนะคะ เราไม่ปล่อยที่ว่างไว้ ที่ว่างเราก็จะไม่ค่อยปล่อยเท่าไหร่ นี่ แล้วก็ เพาะใส่ถาดไว้นะคะ แล้วเราก็ พอมันโตแล้วเราก็จะจับแยกใส่กระถาง นี่นะคะ นี่ ปึ๊บ มาดูตรงนี้บ้าง แล้วก็ตัวนี้โซนนี้ที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีพวกเงินแหลมมาด่างขาวไม้น้ำ แล้วก็จะมีหลายๆอย่าง นะคะ นี่ ลึกเข้าไปตรงนู้นก็จะเป็นพวก ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ ส่วนตรงนี้จะเป็นตู้บอนสีแต่เราปิดไปแล้วนะคะ เราปิดไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิดดูวันหลัง อ่า นี่ อันนี้มีอยู่สองตู้นะคะ มีอยู่สองตู้ มีสองตู้เดี๋ยวเรามีเงินแล้วเราก็จะทำอีกแบบใหม่นะคะ ตอนนี้เราค่อยๆทำไปเรื่อย งบน้อยนะคะ ภาระเยอะ นี่ อันนี้มีสองตู้นะคะเพื่อนๆ สองตู้ในโซนเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ พวก ไม้เลื้อยเหมือนกันนะคะ ไม้เลื้อยก็จะมีพวกอีพิที่เราชำไว้นะคะ อีพิด่างขาว เงินและมาด่างขาว อันนี้ อันนี้ก็สวย แล้วก็จะมีพวก กุ้งนะคะ นี่ กุ้งด่าง นี่ เนี่ยก็จะมีนี่ พาราโซ พาราโซ แล้ว แล้วมันมีต้นอันนี้ด้วยนะคะเนี่ย มันมีบอนสีที่เราไม่ตั้งใจปลูกมันเกิดขึ้นมา นี่ นี่โซนของนี้ โซนนี้ก็น่าสนใจ สดชื่นนะคะ เห็นต้นไม้สวยๆ นี่ เดี๋ยวเราก็พอเพื่อนๆชมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ปิดประตูนะคะ นี่ก็จะเป็นประตู อันนี้ก็ ข้างบนนี้ก็จะเป็นแสงไฟโซลาร์เซลล์ที่เราทำไว้ นี่อันนี้ก็จะเป็นข้างบนที่เป็น เอ่อสแลนนะคะเรา เคยใช้ไม้ยูคาแล้วมันไม่ทนนะคะเพื่อนๆเอาไว้ปีเดียวมันพังแล้วก็ใช้แบบมาตรฐานเลย แล้วก็ทำเป็นเหล็ก อย่างดีแล้วก็เราก็ปูสแลนเอาอันนี้แบบ ฝนตกหรือว่าลมมาเราไม่กลัวเลยนะคะตอนนี้ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์เหมือนกันเราทำเสาขึ้นมาอย่างนี้เลย ข้างบนนี่ข้างหน้า ข้างหน้าเราก็ เอาสแลนเอาสแลนบังไว้ให้หมดเลยคุมให้หมดเพราะว่าบางทีมันมันร้อนมากช่วงนั้นมันร้อนมากมันไหม้ใบมันไหม้นะคะ มีเสียง แล้วเราก็ ก็จะมาปิดกัน ข้างหน้าโซนนี้ก็จะมีพวกไปที่นั่ง ศาลาที่เป็น